พร้อม
ครับผมอีกซีนหนึ่งครับผม เป็นซีนโกสุมวานอน Big Trip ครั้งที่7ครับผม
ชี้ใส่กันนะ
ครับมีช่างภาพจากเบลเยียมด้วยครับอังกฤษด้วยครับผม คนนี้เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม
ชี้ใส่กันนะสองคนเราอะ
ซีนนี้เป็นซีนอีกซีนหนึ่งครับที่ ค่อนข้างจะ sensitive นิดนึงนะครับผม เบิ้งครับพี่น้องครับผมซีนยังครับ มันเป็นเรื่อง Animal Welfare ครับ <laughs> มีปัญหาครับลง YouTube อันตรายครับ ย่านติดเหลืองครับผม
ไอ้ตาบอลเข้านี่แหละ
อันนี้เพิ่นบย่านเลยนะครับ นี่ต้นตาลนะครับนี่ ครับข้างบนนี่ลูกตาลกำลังเพิ่มๆครับ
เออเราบอก3 2 3 2
นี่ครับนี่ฟังเสียงเอเก่าทู่นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีนะ 3 2 3 2เลยนะ
อุ้ย นี่ครับ
3 2 3 2
ครับสุดยอดนะครับ
แอบเข้ามุม
ข้างหลัง A1 เด้ ต้น
ครับผม
ของฝรั่งอังกฤษครับ A1 ครับ มีอาหาครับ R5 Canon R5 ครับ
แลนแลน
สุดยอดครับอยู่นี่ประมาณ10 ล้านนี่แหละครับผมกล้องครับผมมาไหมไอ้พี่หนึ่งโล
พร้อม
หมายถึงว่า
เฮเลยเฮ
ล้านว่า10 ล้าน
เฮ้
อ๋อเออแล้วครับผม ครับเดี๋ยวสิติดเหลืองครับคลิปนี้ สุดยอดเลย
อีกรอบอีกรอบ
เด็กน้อยฮะเด็กน้อยฮะ
เมื่อกี้ที่ซ้อมเมื่อกี้ที่ซ้อม
เด็กน้อยกระโดดน้ำกระโดด
เอาเลยพี่ต๊อด
เออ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 
นะครับผมฟังเสียงชัตเตอร์ครับ
กลุ่มที่หนึ่งป้าย้าย
ฟังเสียงชัตเตอร์เอาแล้วเหรอพี่โจ
แค่นี้ครับ
ไปพอเทส
พอเทไปข้างเครื่อง
เออ
ไปพอเทส
มีภาพสวยๆปะพี่โจขอดูหน่อยสักภาพหนึ่งเปิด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  กำลังแบบช็อต ขอช็อตเดียวเลยครับผมนี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ นี่สุดยอดครับผมเห็นว่าให้เบิ้งแบบ real time เลยครับผม
เหลือ15 นาทีนะครับไป